คลิปนี้จะมาอธิบาย 10 ปฏิวัติมีอะไรนะครับ เอาไม่ใช่ 10 ปฏิวัติเป็น เงิน 10 ล้าน เงิน 10 ล้านนะ 10 ล้านมีอะไรนะ 10 ล้านที่เป็นทุน บุคคลอ่ะ เป็นทุนของเราเอง แต่เราสร้างให้กับประเทศ สร้างเม็ดเงินบาทเพิ่มขึ้นมาในกระแสการเงินโลก เราประชาชนเนี่ยจะนำเม็ดเงิน 10 ล้านบาท แต่ละคนนะนำเงิน 10 ล้านบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลก เข้าสู่ได้อย่างไรนะ การนำมูลค่าเงินเข้าสู่กระแสการเงินโลกนั้นอ่ะ เราจะเอาเข้าเพียงแค่ 3 เดือน แล้วก็เช็คสถานะของเงินที่นำเข้าเนี่ย มีฐานะ มากกว่ามูลค่าที่ใส่เข้าไป พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยช่วง 3 เดือนเนี่ยมันยังไม่คือเงินไม่มีอะไรไปแบ็คค้ำ นะปกติก็ต้องไปกู้ถูกไหมปกติไปกู้ จึงจะพิมพ์เงินได้ แต่ที่นี่ไม่ต้องกู้ ไม่ต้องกู้ให้เสียดงเสียดอกไม่ต้อง นะแต่เราใช้ พันธกิจในการ ออกโครงการต่างๆ แล้วก็โครงการนั้นทำเลยหมายว่า เงินที่จ่ายมาเนี่ยมันจ่ายให้กับ ค่าแรงงานจ่ายให้กับวัตถุดิบ แล้วก็จ่ายให้กับแรงงาน นะเสร็จแล้วเงินมันจะไปสะพัด เดือนแรกมันจะสะพัดเลยเงินหมุนเลย คนแรงงานได้ไปก็ต้องไปซื้อข้าวของเงินสะพัดละ ถูกไหมฮะ ซื้อข้าวของต่างๆซื้อวัตถุดิบ ซื้อของเงินหมุนสะพัด3 เดือนเราเชื่อว่ามันจะควรจะหมุน3 รอบ นะภายใน1 เดือนมันอาจจะหมุนมากกว่า3 รอบด้วย ภายใน1 เดือนอาจจะหมุน เอา10 วันอีก3 รอบ10 วันหมุนรอบที10 วันหมุนรอบหนึ่งเดือนนึงหมุน3 รอบ3 เดือนก็เท่าไหร่ละ9 รอบละ ถูกไหมเพราะนั้นเงินที่เราใส่เข้าไปสมมติใส่เข้าไป100,000 ล้าน นะเอา10,000 ล้านค่อยๆกระดึบกระดึบแล้วกัน ใส่เข้าไป10,000 ล้าน นะ ภายใน3 เดือน เงินมูลค่าน่ะ มันขึ้นมา ต้องมากกว่ามูลค่าของมัน มีสินทรัพย์แบ็ค คือวัตถุดิบที่เราจ่ายไปเนี่ยมันต้องเกิดเป็นสินทรัพย์อ่ะ เพราะเกิดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์นั่นต้องมาแบ็คมาค้ำ มูลค่า เช่นเราไปสร้างเมืองเพราะที่นี่ต้องสร้างเมืองอ่ะ ประเทศไทยจะสร้างเมืองนะฮะทั่วโลกเลยสร้างถึงโอ้โหประมาณ600 เมืองอ่ะ ประมาณ600เมืองนะ ขั้นต่ำ200เมืองอ่ะ เราสร้างเมืองนะสร้าง city นะ เกิดพร้อมกันอ่ะเกิดพร้อมกันเงินบาทสะพัดหมด นะอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอ3 เดือนปุ๊บเช็คสถานะ มัน back เงินที่เราใส่เข้าไปนะไม่ได้ใส่ตูมเดียว10 ล้านนะไม่ใช่นะครับมันทยอยเข้าทยอยเข้า นะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าเรา สมมุติเอาแสนล้านอ่ะแสนล้าน ทำทั้งประเทศเนี่ย เราต้องอย่างประเทศไทยสร้างถึง30เมือง เมืองใหม่30เมือง30เมือง300,000 ล้านดีไหม เอา300,000 ล้าน สมมติ300,000 ล้านนะเพื่อคิดง่ายๆนะ300,000 ล้านพอ3 เดือนปุ๊บ ตรวจสอบสถานะ จากการสร้างเมืองจากที่ดินว่างเปล่า ที่ดินว่างเปล่าเป็นป่าเขาอย่างเงี้ยอยู่ๆกลายเป็นโอ้ยมีถนน นะภายใน3 เดือนก็เป็นถนนละภายในเดือนนึงก็เป็นถนนลูกรัง ภายใน2 เดือน3 เดือนลาดยางได้ละมีถนนละเอาเห็นไหมฮะ มีถนนละมีถนนละมีสาธารณูปโภคมีอะไรมี ที่ดินที่เราเคยซื้อตรงเนี้ย ปรากฏที่ดินมันขึ้นละ นะพอเดือนที่2บ้านมาอยู่ละขึ้นบ้านของประชาชนละประชาชนที่มาเป็นแรงงานนะขึ้นบ้านละ พอขึ้นรูปบ้านก็มูลค่าก็เริ่มขึ้นมาแล้ว คนเริ่มมาอยู่เริ่มมาอาศัยแล้ว มีการค้ามีการขายแล้วมีอะไรมันค่อยๆกระเถิบกระเถิบค่อยๆสร้างเมืองทีนิดเติบโตทีนิดเงินค่อยสะพัดหมุนมูลค่ามันค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มเช็คทุกๆ3 เดือน มันจะต้องมูลค่ามากกว่าที่เราใส่เข้าไปอ่ะ เราใส่ไปทุกๆ3 เดือนใช่ไหมเช็คทีจะต้องมูลค่ามากกว่าที่ใส่ เดือนแรกเราใส่ไป300,000 ล้านเดือนที่2ใส่ไปอีก300,000 ล้านเดือนที่3ใส่ไป300,000 ล้าน ก็เป็น1 ล้านล้านละใช่ไหม เป็น1 ล้านล้านละ อย่างเงี้ยเห็นภาพนะฮะ1 ล้านล้าน ตีว่าปีหนึ่ง1 ล้านล้านอ่ะปีหนึ่ง1 ล้านล้าน นะ มูลค่า มันขึ้นมาอย่างนี้ เพราะนั้น มัน back ไปในตัวทุกๆ3 เดือน ได้ช่วง3 เดือนจะคิดเป็นดอกก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นปี คิดเป็นดอกเบี้ยไม่ได้เพราะมันไม่ได้อยู่ปีจะมาคิดแค่3 เดือน มันก็ไม่ใช่ ไม่ควรเพราะว่าใน3 เดือนก็มีเงินสะพัดหมุนอยู่แล้วทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน นะ พอจ่ายค่าวัตถุดิบจ่ายค่าแรงงานจ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ใน3 เดือนแรกอะ ระบบมันเกิดพอระบบมันเกิด มันก็เป็นecosystem อะในตัว ระบบมันเดินได้ เป็นระบบการค้าที่เดินได้มี wealth เกิดเป็น wealth เป็นความมั่งคั่ง ขึ้นมาได้เลยของ ท้องถิ่นนั้นตรงนั้น นะมันจึงค้ำประกันทั้งสินทรัพย์ที่มีค้ำประกันทั้ง ไอ้ liquidity เงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบ การที่มีเงินหมุนเวียนในระบบไม่ขาดเนี่ย มันเป็นความมั่งคั่งมั่นคงเป็น wealth ชนิดหนึ่ง ทำให้ระบบมันเดิน ประกันได้เลยว่ามีจ่ายอยู่ตลอด มีจ่ายอยู่ตลอดเงิน สร้างความมั่งคั่ง จากสองแบบไม่พอ จาก2แบบคือแบบเงินหมุนกับสินทรัพย์ไม่พอยังมีการประชาชนทุกคนต้องซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง คือทุกคน10 ล้านใช่ไหมต้องซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง 10% อ่ะ 10% ทองคำจริงๆ 10% อีก 90% นั้นจะใช้พวก นี่ฮะไอ้เงินสะพัดเนี่ย นะครับแล้วก็ <coughs> เงินสะพัดสัก 30% อีก 30% นั้น เป็นสินทรัพย์อีก 30% นั้น เป็นอย่างอื่นมันที่มันค้ำได้ เพราะฉะนั้นมูลค่าของมันมันจะมากกว่ามูลค่าเงินที่เราใส่เข้าไป ในระยะ3 เดือนมันเป็นเช่นนี้ นะจึงสามารถนำเงินทยอยเข้าไปเรื่อยๆทยอยไปเรื่อย จนกระทั่งหมด10 ล้านอ่ะ นั่นแหละมันจะเกิดเป็นเมือง เกิดเป็นอุตสาหกรรมเกิดเป็นต่างๆอย่างเงี้ย นะเห็นภาพนะเอาละพอเห็นภาพนั่นคือ วิธีที่ประชาชนสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศ จึงเป็นภารกิจที่ประชาชนจะต้องทำหน้าที่อันนี้ เป็นตัวรัฐบาล แล้วก็ทำหน้าที่4 อย่าง4 อย่างอันแรกเป็นตัวรัฐบาลอันที่2เป็นนักธุรกิจอันที่3เป็นเจ้าของกิจการที่4เป็นแรงงานบริจาคต้องมีแรงงานบริจาค ระบบมันจึงจะเดินหมุนเวียนทุกคนต้องหมุนเวียนกันเป็นแรงงาน นะไม่ใช่แรงงานราคาถูกนะแรงงานบริจาคเป็นแรงงาน มีแรงงานกิตติมศักดิ์อ่ะค่าแรงไม่ใช่ธรรมดาค่าแรงสูงค่าแรงไม่ได้มาจากค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงมาจาก โปรเจกต์นั้น คิด 20% เอา 20% กี่ปีอ่ะเขาก็หารไปเลยแล้วก็แบ่งมาจ่ายเป็นรายเดือนมาทุกคนจะได้ประมาณโอ้โหเป็นแสนนะเดือนเป็นแสนนะ ค่าแรงเป็นแสนนะแรงงานแต่ค่าเดือนเป็นแสนนะเป็นไง มันไม่ใช่แรงงานธรรมดานะเพราะนั้นทุกคนที่ไม่มีงานตกงานหรืออะไรเนี่ย มาสมัครเป็นพลเมืองใหม่ได้เลยสมัครเป็นพลเมืองใหม่ก็สร้างเมืองใหม่เลยอย่างเงี้ยสร้างเมืองใหม่เป็นพลเมืองใหม่สร้างเมืองใหม่แรงงานเขาขาด แล้วคุณก็สร้างบ้านอยู่ที่นี่เลยบ้านคุณก็มีบ้านอยู่ในเมืองใหม่ไปเลยอยู่เมืองใหม่ไปเลยแล้วเมืองใหม่มี4สไตล์ ต้องมี4สไตล์นะเพื่อหยุด New World Order นะเพื่อหยุด New World Order แล้วก็มีสกุลเงินของตัวเอง เพราะนั้นมันจะไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของ New World Order มันจะเป็นอิสระไปเลย นี่คือการแก้ทางมวยของโลก New World Order โดยการสร้างเมือง4สไตล์โดยแบ่งเป็น2เป็นคู่2คู่คู่แรกเป็นเมืองไฮเทคเป็นเมืองอยู่ภายใต้ chipset อะนะ แล้วก็เมืองที่2เป็นเมือง แก้อาการเมืองไฮเทคเป็นเมืองแก้สิ่งแวดล้อมโลกอ่ะ ส่วนคู่ที่2นั่นก็เป็นเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกเมืองหนึ่งก็เป็นเมือง สมัยกึ่งพุทธกาล เป็นย้อนยุคเป็น slow life เป็นยุค slow life เหมือนกัน slow life แบบสมัยใหม่กับ slow life แบบสมัยโบราณมี2แบบ เมืองสี่สไตล์เนี่ย สร้างจริงๆแล้วคนไปอยู่จริงๆแล้วอยู่กันไม่เกิน4 ปีต้องหมุนเวียนทุกคนต้องหมุนเวียนกันไปอยู่เงี้ย นะเห็นภาพนะนี่คือเรื่องใหม่ นี่คือชีวิตใหม่วิถีใหม่ นะที่ อยู่ในงาน มาตรฐาน ชาติแบบชั้นสูงที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้โดยประเทศไทย ทำการเมืองโลกจะทำแบบนี้ต่อเวทีโลก ทำให้โลกได้ดูได้เห็นว่าประเทศไทยเขามีเมืองสี่สไตล์นะ แล้วก็ไปสร้างเมืองอยู่ทั่วโลกเลย แล้วเราเนี่ยประเทศไทยจะเป็นผู้ฉุดเศรษฐกิจโลกเอง เดินหน้าเพราะว่าสร้างเมืองโอ้โห600เมืองเนี่ย เงินสะพัดหมดเลยเป็นเงินดิจิตอลบาท ซื้อขายจ่ายกันในเงิน สกุลเงินบาทนะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละ คงเห็นภาพ ส่วน รายละเอียดต่างๆก็เชิญท่านที่สนใจจะร่วมสร้างชาติใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ตามมาตรฐานวงแบบก็เชิญเข้ามาร่วมมาสมัครนี่ผู้ชาย100ผู้หญิง100รีบมาเลยฮะรีบมาสมัครเลยครับ มาเป็นเลย มาเป็นทีม อนาคามีธิปไตยอ่ะ ค่าแรงก็ตั้งแต่400ค่าตัว400 400 ล้านถึง1,000 ล้านอ่ะมาเลยครับ นะ400 ล้านถึง1,000 ล้านไม่ต้องไปโกงที่นี่มีให้มีค่าตัวให้เรียบร้อย มาเลยครับขอเชิญครับผมแอดมาจะยินดีต้อนรับท่าน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ